หนักชิบหายเลยเว้ย สวัสดีครับทุกคนผมเต้นะครับในวันนี้ผมก็มีกระปุกออมสินสีเขียวเหมือนแตงโมเลยเอ้ยแต่ว่าเป็นลูกบาสก็ใช่แล้วนะในวันนี้นะครับเราจะมาทุบกระปุกออมสินที่เก็บมาหนึ่งปีนะครับ วันนี้ใส่เสื้อสีแดงเพื่อไว้อะไรให้เจ้าแตงโมเว้ยเฮ้ยฮะแตงโมเกี่ยวอะไรทุบกระปุกออมสินไม่ได้จะมาฆ่าแตงโม <laughs> ไม่รอดบอกเลยว่าไม่รอด <laughs> โอ้หนักมากๆเลยนะครับก็ในวันนี้นะครับผมเห็นไอ้เต้บ้ามันปรากฏตัวแล้วผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันไปแอบอยู่ที่ไหนนะตอนนี้โอเคเดี๋ยวเรามาลองทุบกระปุกแตงโมหนึ่งปีดูกันนะครับว่าเดี๋ยวนะผมพูดว่าอะไรนะแตงโมเหรอเฮ้ยไม่ใช่กระปุกออมสินดีวะเดี๋ยวเรามาลองทุบกระปุกออมสินสีเขียวๆมาดูกันสิครับว่าหนึ่งปีเนี่ยผมสามารถเก็บเงินเหรียญได้เท่าไหร่ในนี้นะโอเคพร้อมแล้วใช่ไหมทุกคนไปดูกันเลยไป let's go อันดับแรกเลยนะครับทุกคนผมก็จะมาทำการทุบเจ้าแตงโมก่อนเจ้ากระปุกออมสินนั่นกัน <laughs> เอาจริงๆแล้วพี่ก็บ้านะครับน้องๆแต่พี่ก็ไม่ได้บ้านะครับน้องๆ <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้ไม่เสียสวนเดี๋ยวแตงโมแตกแน่ไอ้เต้ไปดูกันเลยฮะเจ้าแตงโมจะเสร็จฉันแน่นอนนี่เจ้ากระปุกออมสินนี่หลบไปโอ้ยหนักจังไว้ให้แต่อันนี้มันไม่หนักมันเคลื่อนที่ได้เจอไอ้แตงโมเนี่ย ยา โอ้โหเป็นลูก ยาโอ้เป็นลูก ดูสิเป็นลูก ลองข้างหลังบ้างลองข้างหลังจะแตงโมยา ดูสิอย่าอย่า อย่า อย่าอย่า จะแตงโมจะตายไปซะ นี่ ดูสิ ย่าย่าจะแตงโม รสชาติของเจ้าช่างหวานฉ่ำจริงๆเลยตายสิ อ่าจะแตงโมเสร็จฉันตัดทีนี้ <laughs> คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ ผมกำลังจะทำอะไรเนี่ยผมกำลังจะกินเจ้าแตงโมกันเหรอฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นกับตัวผมวะเนี่ยเวลาใส่หมวกนั้นผม ฮะผมเป็นอะไรเวลาผมใส่หมวกผมเหมือนจะเป็นบ้านะครับเฮ้ยแล้วผมทุบแตงโมทำไมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวลองมาทุบกระปุกออมสินกันเถอะครับ <laughs> ทุกคนวันนี้เราไม่ได้มาทุบกระปุกออมสินเรามาทุบเจ้าแตงโมนะครับผม ฮะ อุ้ยผมมาอยู่ด้านในบ้านได้ไงวะเนี่ยโอเคไหนๆก็อยู่กับค้อนแล้วครับแล้วก็อยู่กับกระปุกออมสินนะครับผมเพราะฉะนั้นโอ้โหมันค่อนข้างจะหนักเลยนะผมคิดว่าหนักหลายโลเลยแหละนะครับคือแบบมีแต่เหรียญนะฮะไปดูกัน เดี๋ยวผมต้องอยู่ไกลๆจักหน่อยเด้อ แล้วก็วางไว้แล้วก็ทุบเลยเนี่ย อืมทุบ โอ้โหเริ่มแตกเริ่มแตกอุ้ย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 รอยแตกรอยแตกทุบให้หมดอย่าอย่าอย่า โอ้โอ้ทุบต่อกันเลยทุบต่อกันเลยเดี๋ยว ว้าว บางวันก็ได้หยอดบ้างไม่ได้หยอดบ้างนะฮะถ้าเกิดวันไหนได้ใช้จ่ายมีเหรียญก็หยอดนะครับวันไหนไม่ได้ใช้จ่ายก็ไม่ได้หยอดแล้วเนาะประมาณนี้นะฮะโอเคครับทุกคนก่อนที่เราจะไปนับกันนะว่าผมสามารถเก็บรวบรวมได้เท่าไหร่นะเราต้องแยกไอ้เศษปูนนี่นะฮะออกจากเหรียญก่อนนะครับโอเคแยกออกมากันเลยโอเคครับทุกคนผมก็ได้ทำการแยกเศษเนี่ยครับที่เป็นกระปุกออมสินนะที่มันเป็นปูนนะครับออกจากเหรียญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว้าวทุกคนครับมาดูกันแบบใกล้ๆนะครับผมดูสิมาดูด้านกระปุกออมสินนี้ก่อนนะฮะมันเหมือนเศษปรักผักพังของซากอาคารซากตึกเลยนะครับดูดิมันเป็นเศษที่แบบแตกของปูนนะอ่าส่วนหันมาดูด้านนี้ครับมันเหมือนแบบขุมทรัพย์เลยนะครับทุกคนดูดิมีแต่เหรียญแบบมีสิ่งของมีค่าเต็มไปหมดเลยนะครับ ว้าวสุดยอดเลยสุดยอดเลย ก่อนที่เราจะไปนับเงินกันนะครับทุกคนผมขอเก็บซากแตกหักของกระปุกออมสินก่อนนะครับ โอเคจากนั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาทำการนับเหรียญกันเลยดีกว่านะครับก็เดี๋ยวผมจะเรียงไว้กองละหนึ่งร้อยบาทนะแล้วเราค่อยมานับกันนะครับว่าจะได้กี่พันนะครับผมผมว่าเป็นพันเลยแหละที่วางอยู่ต่อหน้าผมตอนนี้นะโอเคมาเริ่มนับกันเลย ก็พอผมเอามาบวกรวมกันแล้วนะฮะก็เงินทั้งหมดที่ผมเก็บได้นะครับภายในหนึ่งปีนะก็คือแบบใช้จ่ายไปได้เหรียญมาก็หยอดนะครับเดินไปตามถนนเก็บได้เหรียญมาก็เอามาหยอดนะฮะก็จะได้เป็นประมาณนี้ครับอ่าประมาณตรงนี้เลยครับทุกคน ประมาณแทนแทนแทน สามพันหกร้อยแปดสิบเก้าจุดห้าศูนย์สตางค์นะครับว้าวดูนี่สิครับทุกคนแบบมองใกล้ๆนะเป็นอะไรที่สวยงามมากนะฮะมันเหมือนกับแบบตึกเลยนะครับดูเดเออตึกที่สูงที่สุดมีตึกเต็มไปหมดเลยโอเคพอเหรียญสิบมาวางให้ได้จำนวนหนึ่งร้อยบาทนะฮะก็จะสูงประมาณสองเซนกว่าๆนะครับอ่ามาดูเหรียญห้ากันเหรียญห้าก็จะสูงประมาณสามเซนครึ่งนะครับอ่ามาดูเหรียญสองบาทกันนะฮะเหรียญสองบาทก็จะสูงเท่าไหร่กันนะ สูงประมาณอ่าเกือบแปดเซนนะฮะเจ็ดเซนกว่าๆนะครับเกือบแปดเซนอ่ามาดูเหรียญบาทกันครับแทนแทนเหรียญบาทนี่สูงที่สุดเลยนะ อ่าก็จะสูงได้อ่าประมาณเนี่ยครับทุกคนเหรียญบาทนะก็จะเป็นอยู่ที่สิบสี่เซนพอดีพอดีเลยนะครับเลยสิบสี่เซนมานิดหน่อยนะประมาณนั้นเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ครับโอเคครับทุกคนเป็นกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันชู